ว่าทุกอย่างที่เชียงใหม่ขี้โกงมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
อะไรอะไรมันก็น่ารักไปหมดเลยอะ
เออ โอ้โห
อันนี้พูดจริง อันนี้พูดจริงคือแบบผู้คนอาหารท้องฟ้ายังขี้โกงเลยอะถ่ายอะไรก็สวยหมดเลยหนูชอบอะ
เออ
ก็สัญญานะคะว่าวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมามอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ขออะไรเลยค่ะ ทุกครั้งที่บิวตี้ขอเนี่ยบิวตี้ขอแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลย ก็คือว่าขอให้รักพวกเราทั้งหมดนี้ค่ะกันไปนานๆเลยแล้วก็
ครับผม
รักเวที Miss Grand ของเรานะคะ เพราะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเวทีเราเนี่ยเป็น entertainer เราพร้อมที่จะมอบความสุขให้แก่ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอสั้นๆอีกคำเดียวนะคะ
ซ้อมมาแต่ลืม อ่ะให้น้องช่วยสอนนิดนึงนะครับ
บิวตี้ฮักทุกคนเลยเจ้า
เออ มันก็ไม่ได้ยากแต่นอกบิวตี้
จ๊ะ
แค่บอกฮักนี่เนาะ
ก็มันภาษาอีสานภาษาอีสานอ่ะ
บอเป็นอีสานเด้
ก็ค่อย
มันอู้กำเมืองอู้กำเมือง
ก็ค่อยเน้นก็ค่อยถนัดอีสานอ่ะ
มาคอยแล้วอ่ะ งงไปแล้ว
ขอบคุณจ้า
โอเคขอบคุณบิวตี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปที่สาวเหนือของเรากันบ้างเนาะมาลัย
สวัสดีเจ้า มาไลมาไลกับขัน Miss Grand เชียงรา
อ่า
ย <laughs> ก็ขอบอกก่อนว่ารู้สึกดีใจขนาดนะเจ้าตีมีคนหลายคนมากตีมาหาทุกคนเลย ในนี้ก็คือเฮาทุกคนนะเจ้าได้เตรียมความพร้อมมาให้ทุกคนเลยมีทั้งเซอร์ไพรส์มีทั้งกิจกรรมต่างๆ
ครับผม
อาจจะปะแลดนิดหน้อยนะเจ้าสุมาเตอร์
<laughs> ทำไมถึงปะแนดล่ะเจ้า
มันบ้าถอบอ่ะ
<laughs> อ่ะแปลด้วย บนนี้งงกันทุกคนเลย ว่าแปลว่าอย่างเจ้า
บ่เป็นอย่างเนาะบ่เป็นอย่างเพราะว่ามาลัยอูอะอย่างไปมาลัยก็จะอูจากใจ
อ่า
อูทุกคน เพราะมาลัยฮักทุกคนเลยเจ้า
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนนะเจ้าตีมาหาเปิ้นเฮาเปิ้น
โอ้ย
เฮาทุกคนก็
เชียงราย
หวังว่าวันนี้ก็จะย่างให้ทุกคนมีความสุขนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้านักเจ้า เอาต่อไปสาวเจียงใหม่ของเรากันบ้าง สวัสดีเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เฮ้ เฮ้
คำบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้
เฮ้ เฮ้
ว ท่อนเดียวท่อนเดียว
ลองได้ท่อนเดียว
ค่ะก็ไม่เอาท่อนเดียวแบบกรุบกริบก็พอนะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ก็เป็นสาวเหนือคนหนึงไปแล้วนะคะ มีบ้านอยู่ที่นี่ญาติพี่น้อง ตอนนี้ก็เนี่ยเต็มฮอเต็มพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าได้กลับมาอยู่กลางอ้อมอกอ้อมใจของชาวเชียงใหม่ชาวเหนือนะคะ ก็เฮ้ยภาษาเหนือวันนี้ยังไงดีล่ะมาใหม่ช่วยด้วย
อะไรเนี่ยเธอเป็นแบบตัวแทนเจียงใหม่นะเจ้า
กำบอก
อันนี้อู้กับไผ
ได้ปะ
อู้กับไผเนาะ สะกำบ่นี่
เมื่อไหร่เขาบอกมา เขาบอกว่ามันแปลว่าแบบ เออ รักทุกคนอะไรอย่างเงี้ย สะกำบ่ สะกำบ่
สะกำบ่
เอาไม่ได้เหรอคะ
บอกว่าไม่ใช่
ไม่ได้ ค่ะ ก็ โอเค โอเค อันนี้มันเป็นมุกนะคะ ก็อยากจะบอกว่า คิดถึงหาทุกคนเนอะ
เออ
พูดได้แล้วคำหนึ่ง ฮักน้อยๆ แต่ก็ฮักเมินๆ นะเจ้า
<laughs> รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะเจ้า
ค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าวันนี้พวกเรามีเพลงอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคน ก็เดี๋ยวรอฟังนะคะ
ครับผม ขอบคุณค่ะ ต่อไปครับ ชาล็อตจ๋า
มาช่วยหน่อย
ทำไม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณจ๊ากนักเจ้า ที่มาหากั๋น
เออ ก็คนปะแลดเมืองมาอู้เลยเนาะ อะหยังต่อ
รักทุกคนนะคะ รอเซอร์ไพรส์นะ
ฮักทุกคนเจ้า
ฮักทุกคนเจ้า
เออ
ฮอเซอร์ไพรส์เนอะเจ้า
เออ เอา ขอเสียงกรี๊ดให้ชาล็อตหน่อยสิครับ เออ มาอู้กำเมืองตังตี๋ เอา ต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับเสี่ย ได้ข่าวว่าวันนี้เหมาทั้งศูนย์การค้าเพื่อมาจัดงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ติดต่อไปแล้วค่ะว่าจะซื้อที่นี่เลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้จ่ายเงินสด อาจจะต้องเป็นโฉนดที่ดินแทน ใช่ แล้วก็อย่ากรี๊ดดังได้ไหมเพราะว่ากลัวคนหมั่นไส้
ทำไมอะ ผมว่าไม่น่าทันละ
ไม่ต้องกรี๊ดดังนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาเยือนเชียงใหม่นะคะ ฮักหลายหลาย
เออ ฮักก่อเจ้า ฮักหลายก่อ น่ารัก
รักมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเยือนที่เชียงใหม่ค่ะ สนุกมาก สนุกตั้งแต่เมื่อวานที่ได้มาถึง พี่น้องที่นี่น่ารักมากค่ะ อยากจะบอกว่าท่าช้างขาวจั๊วะเลย
<laughs> อะไรขาวจั๊วะครับผม
ไฟค่ะ ไฟ
อ๋อ ไฟ ไฟ
ไฟขาวมาก
เออ เออ
ก็วันนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนแบบสนุกด้วยกัน ดีใจที่วันนี้แบบทุกคนมากันเยอะมากค่ะ ชื่นใจมากๆ แล้วเดี๋ยวรอดูค่ะ กิจกรรมสนุกมากค่ะวันนี้
ครับผม ขอบคุณครับ เอาต่อไปครับ ไฮดี้
ไฮดี้พลังใบ สวัสดีค่ะ
พลังเขาล้นเหลือนะ
ก็วันนี้นะคะ บางคนอาจจะอยากรู้ว่าไฮดี้มาในธีมอะไร ก็จะบอกว่ามาในธีมสาวใต้สลิดดก
บ่สลิดลูก บ่สลิด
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 แต๊ก่อ
แต๊
แต๊
หนูบ่สลิดเลย
บ่สลิด
เจ้า
บ่สลิดน้อยแต่สลิดมาก
สลิดแบบ
อ๋อ แล้วมันออก
สลิด สลิด <laughs> คุณวัฒน์ปวดหัวแล้วตอนนี้แต่ละคน
อยากจะบอกว่าฮักชาวเชียงใหม่เนอะเจ้า เป็นคนชอบภาษาเหนือมากๆ ค่ะ ถ้ามาเจอกันก็พูดภาษาเหนือด้วยกันได้นะคะ เป็นคนชอบฟังมาก
เออ
แซวอะไร
ด้านโน้นมีแซวด้วยนะ
งงเลยแซวอะไร ก็แค่รีวิวเชียงใหม่นิดหน่อยเองอะ เรารีวิวไปไงว่าเชียงใหม่ขาวตี๋เงี้ย ก็อยากจะขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคนชอบภาคเหนืออยู่แล้ว ชอบเชียงใหม่ ชอบแบบว่ามาเที่ยวอยู่แล้ว เราได้มาเจอ อันนี้แมงสาบ แล้วก็มาเป็นเราเตอร์เน็ต ก็จะอยู่กับเราก็จะแบบ Wi-Fi แรง ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ แล้วรับรองว่าม่วนแน่นอนนะคะ สนุกแน่นอน ม่วนภาษาเหนือก่อ
ม่วนเจ้า
ม่วน ใช่ไหม
เจ้า
แล้วก็อยากจะบอกชาวเชียงใหม่ว่าฮักเนอะเจ้า
ฮักขนาดนักนะเจ้า
ฮักขนาดนักเลยเจ้า
ครับผม เอาต่อไปครับ ทีน่า
สวัสดีค่ะ ทีน่า ธนาวันวิก รองอันดับ 2 Miss Grand Thailand สวัสดีเจ้า ก็อยากจะบอกนะคะว่าอู้กำเมืองไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าอยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุข ได้เจอพวกเราทุกคน แล้วก็เรามีกิจกรรมดีๆ มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นอะไรหรอก แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์กับหนูดี เพราะเดี๋ยวทุกคนจะรู้
โอเค บอกขนาดนี้บอกชื่อเพลงเลยก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูค่ะ ปังแน่นอน ใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะพี่สาว
ต้อง เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเลย
ไป
อย่า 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 ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้ อย่า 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 ก็สวัสดีค่ะ ออบรี ในสมาร์ท Miss Grand and Sorry แล้วก็เป็น third runner up Miss Grand Thailand แล้วจะทำไม แล้วจะทำไม นี่ Miss Grand นะ อย่า อย่า อย่าทำหน้าหมั่นไส้ ขอร้องหนู คนละชั้นกันจ้า สับ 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 พระอวยพรอย่างหนักที่พูดไร้สาระ เพราะว่าทุกคนพูดไปหมดแล้วจ้า อยากบอกว่าเชียงใหม่เนี่ย สนุกนะ สนุกแบบ เฮ้ย สนุกแบบขาวจั๊วะเลย สนุกแบบน่าฮักปะล้ำปะเหลือนะเจ้า ขอพูดอีกคำเดียว
ครับผม
ข้าเจ้าใค่อยากกินแกงหอย ไปเยียะหื้อข้าเจ้านะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
อยากกินแกงหอย
อย่าลืมฮักน้องนักๆ แล้วก็ฮักน้องนานๆ นะเจ้า
และคนสุดท้ายครับ มาริมา เพื่อนเล่นใหญ่กันหมดแล้วมาริมาเอ้ย
เล่นใหญ่แล้วก็เล่นหมด แล้วก็เล่นทุกมุกด้วย ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ไม่เหลือแล้ว คาดหวังเหรอ ไม่ต้องแล้วมั้ง หมดตั้งแต่หนูดีแล้ว หมดตั้งแต่เสียงแล้ว เสียงไปนู่นแล้ว มาไม่ต้องพูดแล้ว พูดทุกอย่าง พูดตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แต่ว่า
เราต้องปิดไง เราเป็นคนปิด
ใช่ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า น้องฮักตั๋วเน่อ ฮักคนเจียงใหม่ขนาด ขอบคุณนะคะที่มาในวันนี้ แล้วก็อยากจะ หลายคนได้ฟังเสียงมาร้องเพลงครั้งที่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เอาที่อุดหูมาด้วยหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราเชื่อว่าเราจะพัฒนาขึ้นทุกเพลงแน่นอน แล้วก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ได้ฟังกันแน่เร็วๆ นี้ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เอา ขอเสียงกรี๊ดดังๆ ให้กับทั้งเก้าคนด้วย